กลับบ้านไปหาพี่ชายเนาะไปเยี่ยมพี่ชายนะคะก็เห็นพี่ชายสภาพเนาะสายระโยงระยางแบบ ช่วงเอ่อ เครื่องช่วยหายใจนะคะ แล้วหมอก็ใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็สายอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะนุชเห็นครั้งแรกนุชก็ร้องไห้โฮเลยแบบ แบบ คือไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับชีวิตพี่ชายนุชเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่วานสวัสดีค่ะโค้ชโค้ชบุ๋มค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยนะคะ แล้ว พี่ชายนุชก็ คือติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยค่ะแล้วทีนี้ทุกคนตัดสินใจคุยกันนะคะว่าจะไม่ผ่าให้พี่ชายถึงผ่าก็หมอบอกว่าถึงผ่าก็ไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีเปอร์เซ็นต์รอดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ยังพอลุ้นใช่ไหมคะแต่ว่าหมอบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนุชก็เลยไม่ผ่าเนาะ ก็ตัดสินใจก็ไม่ผ่าก็กลับไปรักษาตัวนะคะที่บ้านเนาะ ก็ ก็คือปีแรกนะคะก็ ให้ให้อาหารทางสายยางเนาะก็ทางจมูกนะคะคือต่อต่อสายยาง ในจมูกอะค่ะแล้วก็ให้อาหารเหลวเข้าไปอะค่ะ เขาก็กินอาหารทางนี้เนาะแล้วเขาก็พูดไม่ได้เลยนะคะพูดไม่ได้ พูดไม่ได้เลย แล้วก็ขี้ขี้เยี่ยวก็ไม่รู้สึกตัวค่ะขี้เยี่ยวก็ไม่รู้สึกตัวเลย คือใส่แพมเพิร์สตลอดเวลาเลยนะคะสองปีนะคะใส่แพมเพิร์สตลอดเวลา สวัสดีค่ะโค้ชสวัสดีค่ะ <coughs> โอ้ย <coughs> โทษทีนะคะ <coughs> เนี่ยค่ะใส่แพมเพิร์สตลอดเวลาสองปีเนาะใส่แพมเพิร์สแล้วก็ เขาขี้เยี่ยวเขาก็ไม่รู้สึกตัวเนาะเขาก็ ไม่มีไม่มีอาการรู้สึกตัวแล้วก็ตายครึ่งซีกเนาะเราก็ต้องบำบัดนะคะบำบัดนวดให้เขาอะค่ะนวดให้เขาอะค่ะ ทั้งแขนทั้งขาเนาะแล้วก็ไปหาหมอบำบัดนะคะ ก็ยังตอนนั้นยังเดินไม่ได้นะคะแล้วก็ แต่ พูดก็พูดยังไม่ได้เนาะกินข้าวก็ มีคนป้อนนะคะคือตอนนั้นก็ถอดสายยางออกเรียบร้อยแล้วก็กินข้าวก็มีคนป้อนแล้วก็พยุงนะคะ แล้วพอ พอมาเจอชานะคะพอมาเจอชาสมุนไพรนะคะเมื่อปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วตอนเดือนพฤศจิกายนนะคะเดือนพฤศจิกายนพี่ชายนุชตอนนั้นยัง ยังใส่แพมเพิร์สอยู่เลยค่ะใส่แพมเพิร์สสองปีเพราะว่าแกขี้เยี่ยวแกไม่รู้สึกตัวคือมันไหลออกมาเองเลยอะค่ะแล้วพอทานสมุนไพรนะคะ กล่องนี้นะคะกล่องนี้นะคะสองกล่องนี้เลยเนาะตอนแรก ใช้ชาชงก่อนนะคะคือทานไปนะคะได้กล่องหนึ่งนะคะ พี่ชายนุชเริ่มเริ่มลุกขึ้นได้ ลุกขึ้นได้เดินเองได้แล้วก็ระบบภายในอะค่ะคือขี้เยี่ยวแกจะรู้สึกตัวนะคะรู้สึกตัวแล้วก็ไม่ต้องใส่แพมเพิร์สอีกเลยค่ะเนี่ยค่ะสุดยอดมากเลยค่ะสุดยอดชานะคะชาสมุนไพรสองกล่องนี้เลยเนาะเนี่ยค่ะแล้วพี่ชายนุชก็ ไปเข้าห้องน้ำเดินไปเข้าห้องน้ำเองได้นะคะคือเดินไปเข้าห้องน้ำช่วยเหลือตัวเองได้อาบน้ำได้อะไรได้หมดทุกอย่างเลยค่ะคือ นุชต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณชาสมุนไพรขอบคุณคุณครูพี่พรเนาะที่ผลิตสินค้าดีๆตอบโจทย์ให้ผู้คนมากมายนะคะที่ กำลังสิ้นหวังเนาะกำลังที่ ที่ป่วยอยู่นะคะได้กลับมามีสุขภาพที่ดีที่แข็งแรงนะคะที่ ที่แข็งแรงอะค่ะแต่ว่าพี่ชายนุชตอนนี้นะคะตอนนี้ ยังพูดยังยังเป็นประโยคยังไม่เป็นประโยคนะคะแต่ว่ามีการตอบสนองคือการแบบว่าเขาพูดออกเสียงเปล่งเสียงออกมาทีละคำได้นะคะจากที่ว่า พูดไม่ได้เลยเนาะพูดไม่ได้พูดไม่ได้เลยแล้วก็ไม่มีเสียงอะค่ะแต่ตอนนี้มีเสียงแล้วก็พูดออกมาแต่ว่าร้องเพลงก็ร้องได้นะคะแล้วก็ลูกสอนกอไก่ขอไข่ก็เขาก็พูดได้เนาะเขาก็พูดได้เนี่ยค่ะสวัสดีค่ะพี่ป๋อมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ติ้วสวัสดีค่ะเนี่ยค่ะคือสุดยอดสุดยอดสมุนไพรชาเทวดานะคะ เนี่ยค่ะแม่หนูก็เลยบอกว่า แม่หนูน่ะอุ้ยทำไม